เมื่อวันก่อนเนี่ยนะตั้งแต่เมื่อประมาณ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ผบ.ตร.เนี่ยก็ได้มีคำสั่งนะคะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนำกำลังไปค้นบ้านไปค้น 11 จุดทั้งบ้านและคอนโดหรูของแก๊งนี้เนี่ยนะคะโดย เป้าหมายเนี่ยเขาก็ไปในโครงการบ้านหรูทั้งหมด 4 แห่งด้วยกันนะคะทั้งแถวแถวแบริ่งลาซานะที่สมุทรปราการซึ่งอันนี้ก็เป็นบ้านหรูหลังละประมาณ 50 ล้านบาทนะคะแล้วก็มีแถวซอยกาญจนาภิเษกนะคะ50 เขตประเวศด้วยนะคะมีแถวเขตสายไหมด้วยมีแถวราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าด้วยนะคะก็ไปตรวจค้นแล้วก็ยึดรถยนต์หรูนะคะแล้วก็ตู้เซฟแล้วก็ เจอทรัพย์สินต่างๆมากมายทีเดียวค่ะจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่นะคะก็พบว่าบ้านหรูนี้มีทั้งหมด 66 หลังด้วยกันแต่ละหลังเนี่ยแพงมากนะคะเป็นบ้านของมหาเศรษฐีนั่นแหละนะคะมีราคาตั้งแต่ 35-60 ล้านบาทนะคะโดยมีคนจีนที่เข้ามาซื้อในนามนอมินีเนี่ย50 หลังที่เหลือก็เป็นคนไทยทั่วไปประมาณ 16 หลังเท่านั้นเองนะคะจากการสืบสวนพบว่าหมู่บ้านนี้ตั้งแต่ปี 63 คนจีนเหล่านี้ได้มาซื้อบ้านลักษณะรวมกันเป็นกลุ่มก้อนหรือว่าเหมาเฟสเหมาโครงการเลยค่ะเหมาทั้งเฟสเลยนะคะ50 หลังแล้วซื้อด้วยเงินสดด้วย
โอ้โห
คุณคิดดูสิ50 หลังแล้วซื้อเป็นเงินสดหลังหนึ่งอ่ะตีเป็นเลขกลมๆหลังละ50 ล้านอ่ะเป็นเงินเท่าไหร่นะคะแล้วถือครองในชื่อนอมินีแล้วก็กระจายกันอยู่เต็มหมู่บ้านเลยค่ะแล้วก็ทำให้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะเพราะว่าเขาก็บอกว่ามักจะมีการจัดปาร์ตี้ส่งเสียงดังในยามค่ำคืนมีการสั่งอาหารมีไรเดอร์วิ่งเข้าวิ่งออกตลอดทั้งคืนเลยนะคะแล้วก็มีรถตู้รับส่งพริตตี้สาวมาให้บริการ entertain กันตลอดทั้งคืนเลยทีเดียวค่ะทำให้คนไทยที่ซื้อบ้าน 16 หลังก่อนหน้านี้เนี่ยทนไม่ไหวทยอยขายบ้านหนีกันไปเกือบหมดแล้ว
ครับ
นะคะ
ก็มีหลายที่เลยทีเดียวนะครับหนึ่งใน หมู่บ้านที่แก๊งนี้เข้าไปซื้อเนี่ยนะครับมีปรากฏชื่อว่าเป็นหมู่บ้านแกรนด์บางกอกบูเลวาร์ดนะครับอยู่ที่ซอยแบริ่งลาซานตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับมีการไปสืบค้นกันว่า หมู่บ้านนี้นะครับเป็นของบริษัทไหนอะไรยังไงเนี่ยก็อันนี้ข้อมูลพวกนี้ค้นได้ไม่ยากนะครับนี่สื่อก็เอามาจากเว็บข่าวของไทยรัฐเนี่ยเขาก็เอา มาลงนะครับหมู่บ้านแกรนด์บางกอกบูเลวาร์ดสุขุมวิทเนี่ยนะครับ หมู่บ้านนี้เนี่ยนะครับก็เป็นหมู่บ้านที่ เป็นของบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชนนะครับซึ่งผู้ถือหุ้น อันดับหนึ่งก็คือคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยนะครับก็ไล่ลงมาเลยนะครับเป็น ธุรกิจของตระกูลชินวัตรนะครับ
ค่ะ
ประเด็นคือแบบนี้คุณนันทิยาไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยหลายคนก็รู้ว่ามันมีมานานแล้วนะครับเรื่องการที่พวก คนต่างชาติเข้าไปซื้อหมู่บ้าน ซื้อบ้านอยู่ผ่านนอมินีนะอย่างกรณีแบบนี้พอเป็นข่าวขึ้นมาคนก็ตกหูหลังละ50 ล้าน
ซื้อเงินสด
แล้วซื้ออยู่กัน
เหมาทั้งเฟส
เป็นเฟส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 เลยหมู่บ้านนั้น บ้านหมู่บ้านจนคนไทยเนี่ยนะ
อยู่ไม่ได้ค่ะ
คนไทยไม่ได้เกี่ยวกับแก๊งนี้นะเขาไปซื้อกันอยู่อาศัยกันตามปกติกับครอบครัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้ไม่ไหวอยู่กันไม่ไหวเลยนะครับหนวกหูเจียวจ้าวขายทิ้งนะ
อืม
นึกถึงเรื่องอะไรรู้ไหม นึกถึงเมื่อ สักเดือนที่แล้ว ไอ้เรื่องกฎหมายที่จะอนุญาตให้ ชาวต่างชาติที่จะมาลงทุนในประเทศไทยเนี่ย ได้มีสิทธิ์ในการซื้อถือครองที่ดิน1 ไร่อะ
ค่ะ
เป็นการแก้กฎหมายเดิมที่มีอยู่แล้วตั้งแต่สมัยคุณทักษิณเนี่ยนะโดยปรับเงื่อนไขว่าจะต้องมีเงินมาลงทุน นอนนิ่งๆเอาไว้เนี่ย40 ล้านบาทเป็นระยะเวลา3 ปี
ค่ะ
ปรากฏว่าโอ้โหด่ากันขายชาติลืมล่ำลืมล่ำเลยจนรัฐบาลเนี่ยก็ ไม่อยากจะมีปัญหานะครับถอน นะแต่กฎหมายนี้ยังอยู่นะแต่ถอนคือถอนฉบับแก้ไขไปนะ
ค่ะ
ถอนไปก็ด่ากันขายชาติตอนนั้นสื่อเซอร์ก็ด่า
ค่ะ
NGO ก็ด่านะพรรคเพื่อไทยก็ด่า แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ นะไอ้กฎหมายนั่นเนี่ยคือเขาให้ซื้ออย่างเปิดเผยและตรวจสอบได้สำหรับนักลงทุนที่ถูกกฎหมายมาลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายไม่ใช่ให้มาเปิดบ่อนมาเปิดคาสิโนหรือมาทำธุรกิจเถื่อนๆที่เราตรวจสอบไม่ได้นะทุกวันนี้พวกที่ทำธุรกิจสีเทาแบบนี้ซื้อหมู่บ้านซื้อที่ดินซื้อคอนโดโดยตรวจสอบไม่ได้อยู่แล้ว นะรัฐบาลพยายามทำให้มันเปิดเผยขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะครับโดนด่าว่าขายชาติ
อืม ค่ะ